ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปขาย เพราะโควิดเยอะเสียเหลือเกิน แต่ของมันก็จะหมดแล้ว ยังเหลืออีกนิดหน่อย ก็เหลือแต่ไอ้นี่แหละ ไอ้ขนุนนะครับ เหลือแต่ขนุน วันนี้อยู่บ้านครับ อยู่บ้าน ก็เหลืออีกนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ เหลืออีกนิดหน่อย เหลืออีกไม่เยอะครับ เหลืออีกนิดหน่อย เหลือแค่นี้แหละ วันนี้ก็ว่าจะทำร้านให้มันมาตรฐานกว่านี้หน่อย เพราะอันนี้ก็มือสมัครเล่นนะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้มาขาย พอมาขายก็ ร้านก็ไม่มี ก็มีพวกให้ยืมร่มมามั่ง มัดเองมั่ง มันก็เลย ร้านก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ครับ วันนี้ช่างจะมาทำให้ครับ วันนี้ช่าง ดูหน้าช่าง เป็นช่าง ช่างทำร้าน วันนี้ช่างจะมาทำร้านให้ ดูหน้าช่าง วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ วันนี้อยู่บ้าน เหลือไม่กี่ลูกนะครับ ถ้าใครต้องการจะกินขนุนหรือทานขนุนอะไรก็มา เข้ามาเอา ของมันหมดแล้ว ช่างก็ไม่มีแรงแล้ว แต่ช่างก็จะทำ ตรงไหนพ่อ ที่ไหน แค่ป้าย ช่าง ดูช่าง ดูช่างวางตลับเมตร ช่างวางตลับเมตร ครับ เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูสวนมะนาว หญ้าก็เยอะแยะเลย ครับ วันนี้มาพาดูสวน ดูสวนมะนาว นี่ครับ สวนมะนาว ลูกมะนาว ครับ ลูกใหญ่ๆ ใครอยากได้มะนาวก็เชิญเลยนะครับ นี่เลยครับ ลูกมะนาว มะนาว มะนาว มีไอ้นี่แทรกมาด้วยเนี่ย ไอ้น้อยหน่า น้อยหน่าแทรกมา นี่ครับ มะนาวกำลังออกลูก กำลังออกลูก ครับ มะนาวครับ มะนาว ก็มีมะนาว มีมะม่วง ครับ มะนาว มะม่วง ไผ่กิมจู นะครับ ไผ่กิมจู ครับ มะนาวก็กำลังออกลูกเลย แต่ชุดนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ มีมะนาว ช่างหาเสา ช่างหาเสา ครับ นี่ มะนาวโห่ครับ มะนาวโห่ ลูกมะนาวโห่ นี่ใครอยากกินก็เชิญเลยนะครับ ไม่ได้ขาย มากินฟรีฟรีเลย อยู่ที่บ้านนี่แหละ นี่ครับ มะนาวโห่ ดูมะนาวโห่ครับ ลูกใหญ่ๆ ชุดนี้มันชุดที่สอง นี่ชุดที่สอง ชุดแรกนี่แดงเต็มต้นเลย แดงเต็มต้น ครับ วันนี้จะมารีวิวมะนาวโห่ให้ท่านชม ให้ดูนะครับ นี่ นี่มะนาวโห่ <laughs> ปลูกง่ายครับมะนาวโห่เนี่ย ต้นนี้ก็จะมี 3-4 ปีแล้วครับต้นนี้ ต้นใหญ่มาก แต่ชุดนี้ก็จะหมดละ มะนาวโห่ ไอ้ต้นนี้ก็ต้นส้ม แต่ไม่รู้ต้นส้มพันธุ์อะไร นี่ก็สมอครับ สมอ นี่ต้นสมอ นี่หลายปีแล้ว ปีหน้าก็น่าจะได้กินลูกกันเนาะ ครับ โอ้ มะนาวโห่ฝั่งนี้ก็ดกเหมือนกัน มะนาวโห่ฝั่งนี้ก็ดกนะครับ ดกนะครับฝั่งนี้ เชิญเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะรับประทานก็เชิญเลย ไม่ขาย กินฟรี กินฟรีๆ เลยครับ อันนี้ไอ้ย่านางแดงครับ เนี่ยย่านางแดง อันนี้เอามาจากประเทศลาวเลยนะครับ ต้นนี้ เอามาจากประเทศลาว ย่านางแดง เอามาหมัก เป็นยาแพทย์แผนไทย ดอกสวย ดอกสวยเลยนะครับ ดอกสวย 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 วันนี้มารีวิวแถวบ้าน เขตบ้านเนาะ นี่ก็ต้นส้มนะครับ ต้นส้ม <laughs> ยังไม่รู้ว่าต้นส้มพันธุ์อะไร หลายปีละนะครับ อันนี้มะม่วง ปีหน้าก็น่าจะได้กินลูกแล้วล่ะ กล้วยครับ กล้วย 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 โอ้โห นี่ส้มครับ นี่ส้ม ส้มแล้วก็น้อยหน่า น้อยหน่า น้อยหน่า น้อยหน่ากำลังมีลูกเลยครับ น้อยหน่า นี่ครับ ลูกดกอยู่เหมือนกัน กำลังมีลูก โอ้ น้อยหน่าฝั่งนี้ดกเหมือนกัน น้อยหน่าฝั่งนี้ดก เดี๋ยวให้ดูน้อยหน่า เดี๋ยวให้ดูน้อยหน่า โอ้ โอ้โห โอ้โห ดกเลยครับ ลูกกิ่งนี้ ลูกเยอะเลย กิ่งนี้ลูกเยอะเลย โควิดเยอะ ออกไปไหนก็ลำบาก เมื่อวานก็ วานก่อน วานก่อน เมื่อวาน เป็นไข้ ฝนตกกันเนาะ ไปขายของก็ตากฝน ฝนมันตกไม่แรงอะ ตกปรอยๆ รินๆ อะ ทีนี้ก็ใส่หมวกมั่ง ไม่ใส่หมวกมั่ง เป็นไข้เลย แหม เมื่อคืนผมคิดว่าเป็นโควิดซะแล้ว เมื่อคืนลุกขึ้นมากินยา กินยา นึกในใจลงปอดหรือเปล่าเนาะ พอไปนั่งขายอยู่ไอ้ใกล้ๆ กับทางเข้าไอ้โรงพยาบาลสนามอะ ใกล้ๆ กันเลยอะ คิดว่า โอ้ ตายห่าแล้ว โควิดเล่นละ คงไม่รอดละ เมื่อคืน คัดจมูกหายใจไม่ออก ลุกมากินยา มาตอนเช้าทำท่าโล่งๆ อะ โอ้ คงไม่ใช่แล้วล่ะ คงจะเป็นโดนฝนนั่นแหละ ใส่หมวกมั่ง ไม่ใส่หมวกมั่งไงครับ มันก็เลย จะเป็นไข้เอา ปวดหัว เมื่อคืน ก็เลยวันนี้ก็เลยไม่ไปไหนละ ก็เลยอยู่ บ้าน เอาครับวันนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนแต่จริงๆวันนี้ผมว่าจะไปรีวิวที่ตลาดนะ แต่พอดีตลาดไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่าตลาด คลองถมมันเนาะ เออ ไอ้กบก็กบ เวลาเขาจอดซื้อขนุนแล้ว อ้าว นู่นละอ้าว แม่ออกมาแล้ว เออพอดีลูกค้ามาจอดซื้อขนุนกัน ก็เหลือไม่กี่ลูกครับ เหลือขนุนไม่ถึง10ไอ้น่าจะ10กว่าลูก10กว่าลูก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปรีวิวยังไงที่ไหน เดี๋ยวติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์อะไรให้ด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยว ต่อไปเนี่ยผมว่าจะ ลงช่อง YouTube ยังไงฝากติดตามหน่อยนะครับ ติดกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ช่อง YouTube ไปลุงเอี้ยง ลุงเอี้ยงขายซุแนวนะครับลุงเอี้ยงขายซุแนว <laughs> ช่อง ลุงเอี้ยงขายซุแนว <laughs> ติดตามหน่อยนะครับรบกวนติดตามหน่อย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายตรงไหนไปรีวิวตรงไหน ท่านก็ติดตามดูแล้วกันนะ เพราะผมก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แต่อยากให้ผมไปถ่ายที่ไหน รีวิวที่ไหน ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ช่วยบอกผมมาแล้วกันเนาะ เอางี้ ครับวันนี้ก็ เอา แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวขอตัวผมไปก่อนวันนี้ ครับสวัสดีครับ